เราปูเตียงเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำความสะอาดห้องน้ำค่ะ โดยเริ่มจากเอาผ้าขนหนูนะคะ เข้าที่ให้เรียบร้อยใส่ถุงมือนะคะ ก็เอาฟองน้ำนะคะ ที่นี่จะใช้เป็นฟองน้ำสีขาวนะคะ ทำความสะอาดกระจกแล้วก็ทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็จะมีผ้าแห้งให้ จากนั้นนะคะ เราก็เอาฟองน้ำชุบน้ำนะคะ แล้วก็ขัดไปตามซอกตามมุมให้สะอาดนะคะ ขัดที่กระจกด้วยนะคะ มันจะช่วยทำให้ที่เป็นฝ้าเล็กๆอะค่ะ เวลาเราขัดแล้วเราเอาผ้าเช็ดอีกรอบหนึ่ง มันก็จะเงาขึ้นมาเลย เราก็ขัดที่กระจกนะคะ ห้องน้ำเป็นกระจกเยอะหน่อยค่ะ ก็ขัดให้ทั่วๆนะคะ เราค่อยตามด้วยผ้าแห้งเอามาเช็ดอีกรอบหนึ่งค่ะ ในห้องน้ำนะคะ เราจะใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีค่ะ เราต้องทำให้สะอาดแล้วก็เร็วที่สุดค่ะ หลังจากทำความสะอาดห้องน้ำเสร็จนะคะ เราก็มาเช็ดเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในห้องนอนนะคะ เราต้องเช็ดให้สะอาดนะคะ ห้ามมีฝุ่นนะคะ ไม่งั้นลูกค้าก็ complain ได้ เราก็จะโดนหัวหน้าเรียกไปต่อว่าได้นะคะ เมื่อเราเช็ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาถังไปวางไว้ห้องต่อไป แล้วเราก็ไปหยิบเครื่องดูดฝุ่นมาดูดต่อค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มดูดฝุ่นกันนะคะ เราต้องดูดให้สะอาดที่สุดนะคะ ใต้เตียงเราก็ต้องก้มตัวลงไปดูดนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูดฝุ่นในห้องน้ำต่อนะคะ มันจะมีพวกเส้นผมที่อยู่ตามท่อ แล้วก็เส้นขนที่อยู่ตามพื้นในห้องน้ำนะคะ มันจะเป็นเส้นเล็กๆ เราต้องค่อยๆดูด แล้วก็ดูดให้สะอาด แล้วเวลาเราถูมันจะง่ายค่ะ เมื่อเราดูดฝุ่นในห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องดูดพรมที่อยู่หน้าห้องด้วยค่ะ โซนไหนที่เราทำความสะอาด โซนนั้นต้องสะอาดทั้งภายนอกและภายในค่ะ เรามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบพรมข้างนอกด้วยเช่นกันค่ะ จากนั้นเราก็เอาผ้านะคะมาถูต่อ มันจะง่ายค่ะ เพราะเราดูดฝุ่นไปแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามและรับชมนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย